โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งงัดขึ้นมาเบิ่งดู ป๊าด พุ้นน่ะ งัดขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามนะจ๊ะเนาะ ดอกบางใหญ่หนึ่ง <laughs> สุดยอดเลยพุ้นน่ะ เดี๋ยวไปหมู่เบิ่งกัน ร้องกรี๊ดแล้วหมู่ร้องกรี๊ดแล้วว่าจั่งพ่อแม่พี่น้อง โป๊ด <laughs> งามคัก งามคัก ไปต่อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ้นน่ะ ผึ้งหวานขาลาย เก็บเมื่อกี้ได้เก็บแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ดมันปู ถ่าหมู่ หมู่กำลังสิมา พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งขาลาย หมู่กำลังเก็บกันอยู่ ย่างจะย่างแยกออกมาเบิ่งทางพี้ โอ้ย พุ้นน่ะ กำลังเกิดสับละเบิ่งเห็ดนั่น เห็ดนั่น โอ้ เห็ดผึ้งขาลาย หัวแดงๆ ซะละ หัวแดงๆ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นได้เก็บเห็ดผึ้งหวานมาเต็มกะต่าเลย <laughs> เขาเจ้ามาก่อน เขาเจ้าได้ก่อน เห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกน้อยน่ะเพียบเลย เพิ่นได้ฝนเพิ่นกำลังเกิดขึ้นมาคัก กำลังหลาย กำลังหลาย กำลังเกิด ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ คันเพิ่นถ่าเฮาเนาะ <laughs> คันว่ามีคนเขาเจ้ามาเก็บก่อน เฮาก็สิได้อยู่ ดอกน้อยๆ แน่ๆ ตาก็ฟางเห็นดอกเห็ด ดอกเห็ดก็บ่เห็น เมื่อกี้ตอนที่พวกเจ้านั่งกินข้าวอยู่นั่น อันสองผัวเมียเพิ่นก็หันขนออกไป ผู้ละครึ่งกะแป๋ง เห็ดหยังนี่ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นเนี่ย โอ้ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย เน่าถิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เละหมดเลย เบิ่งดู สองดอกนี่ ปาดติโถ ปาดติโถ ปาด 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 อื้อหือ มาสะใจแท้สองดอก โอ้โห สุดยอดเลยพุ้นนะ ปาด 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 เบิ่งเนี่ย สุดยอดเลยจ้ะ อื้อหือ งามคักงามแน่ เอ้า ปาดติโถ อดจังใดมันล่ะนี่ คันมันเน่าก็สิเสียดายแฮง เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ใจงัดก่อน ปาด เบิ่งสองดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาก็บ่ได้ เข้าคัก ปล่อยเพิ่นเป็นเสื้อเป็นแนวต่อไปจ้ะ นะ เลิศอีหลี ปาดโธ่ เห็ดเผิ้งเกาลัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกนี่เหี่ยว พี่อีกดอกพี่ ดอกนี่ ปาดโธ่ เบิ่งแหน่จ้ะ โอ้ย ลักเก็บ เบิ่งดอกนี่ ดอกยักษ์ใหญ่เลยจ้ะ เฒ่าแล้ว แต่เพิ่นย่างยืนทางอยู่ปากทาง
นั่น
ปาดจิโธ่ พุ้นน่ะเพิ่นได้ ของจอยได้นี่นะ ขนาดเพิ่นมาทีหลังหมู่เด้หั่น เพิ่นไปเข้าฝั่งทางพุ้น ฮะ
กินได้อยู่บ่
ได้
บ่ เห็นบักหลายนี่
มาเก็บต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บต่อ เห็ดที่เก็บได้นั่นให้หมู่ไปหมดแล้วจ้ะ ให้หมู่ไปหมดแล้ว กลับบ้านแล้ว เขาเจ้าฟ้าวไปเฮ็ดธุระ เห็ดจอยกับเห็ดพี่แอนให้หมู่ไปหมดเลย พาหมู่ใหม่มาต่อ <laughs> สองคนไป อีกหมู่คนหนึ่งมา มาเบิ่งกันว่าป่านี้เฮาสิได้บ่ แต่มีฮอยคนเก็บเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีฮอยคนมาใส่ก่อนจ้ะแล้ว โอ้ พุ่น เพิ่งหวานดอกนะ ได้ปะน่ะ โอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะ จนว่านิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นิ่มหมดแล้ว เอ้า ทับดอกเห็ดพังซะขวดน้ำ เอาขวดน้ำใส่กระต่ามากิ้งคลอมคลอมอยู่ จอยน่ะถุงมือก็บ่ได้เอามา จักไปวางไว้ใส่มีดก็เฮ็ดเสียพุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลย สวยงามขนาดจ้ะ สวยงาม สวยงาม จักว่าไปถิ่มไว้ไส หาก็บ่เห็น หาก็บ่พ้อ ถิ่มหมดซุอย่างอะโลด เอา ตำกล้อง พูด โอ้ โอ้ แตก แตกพุ้นน่ะ ดอกเห็ดผึ้งหวาน ดอกเห็ดผึ้งหวาน ได้ดอกนี่ โอ้ โอ้ย เน่าหมด อิหยังก็ได้ แมงกินพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งดู ฮะ แมงกินแล้ว เอ้า กล้องข่อย <laughs> กล้องไปแล้วจ้ะ ไปอีกแล้ว แต่ละดอกนี่ ทรงสินิ่มอยู่เด้อจ้ะ ขากล้องมันบ่ใส่แล้วรำคาญ สั่นงกๆ เงินๆ พี่ดอก อ๋อ นิ่ม ใส่แต่หมวก โอ้โห งึดหลาย เบิ่งดอกนี้ โอ้ย เปื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปื่อยคักเปื่อยแน่ เอาบ่ได้ เป็นดอกหนึ่งจ้ะ ใส่ได้บ่ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู อีกดอกหนึ่งก็อยู่ต่อหน้าพุ้น โอ้ย เปื่อยจ้ะ เปื่อย ดอกนี้ก็เปื่อย ดอกนี้ก็เปื่อย เห็ดเผิ้งเกาลัด โอ้ ปาดโธ่ นี่นะจ๊ะ ปาดเบิ่ง โอ้ย เผิ้งเกาลัดดอกนี้พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่จ้ะ บักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ พุ้น โอ้ย มันเป็นกลุ่มอยู่บัดนี้ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น่ะ อ้าว หัวกระเด แป๊บๆ กะขาด กะหัก กะแตก เห็ดเผิ้งเกาลัด โอ้ย นี่เบิ่งนี่ นี่ อีกดอกหนึ่งโอ้โห พุ่นน่ะ งามอีหลี อีกดอกหนึ่ง โอ้โห สุดยอดเลยพุ่น อ่อนๆจ้ะ มันดอกนี่ ได้บ่ล่ะเนี่ย ได้อยู่จ้ะ แทนที่สิใส่มีดตัดดีๆจ้ะเอ้ย อีกดอกหนึ่ง นะ โอ้ขาจนมันนิ่มมันยัง นอนเจาะกินจนนิ่มจ้ะ ปาดทั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาดติทั่ว ดอกยักษ์ใหญ่เลย สองดอก ดอกนี้ส่งขี้หาย <laughs> โอ้ย ใส่จุ โอ้แมงเจาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แมงเจาะอ๋อ ฟ้าเริ่มมืดมาแล้ว มันสองดอกตั้งโคโลอยู่พุ่น ได้ปะนั่นน่ะ เอ้าฝนตกลิ้นปะเทนี่ หมวกกะบ่มีปะเทนี่มืดครึ้มปะเทนี่ โอ้ยนิ่ม นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยนิ่มจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นิ่มเอาบ่ได้ พุ่นอีกดอกหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่น ได้บ่นะ สามดอกบ่ได้พอดอก นิ่มโอ้พุ่น ดอกหนึ่งตั้งตูดโบดอยู่ข้างใน ใส่ดูดอกนี่ โอ้ยดอกนี่ก็ได้ แต่ก็สิได้ตะหมวกเพิ่นละติ ฝนตกค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ใส่ละดอกหนึงจะเห็นพุ่น อยู่ข้างในพุ่น ดอกงามงามดอกนี่มึงเนี่ย โอ้ยนิ่มหมดอรรถเสียดายคัก งามอยู่ เสียดาย เท่าแล้วจ้ะ นอนเจาะกินข้างในหมดละ เบิ่งสองดอกนี่พ่อแม่พี่น้องได้บ่ล่ะนี่ โอ้ย เปื่อยหมดเอาโลดเบิ่งแหน่ จะแม่นพวกเรางามคักหลาย เปื่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นิ่มหมดละ ถ้ามาบางอาทิตย์ที่แล้วก็สิพอดีละ นี่ก็นิ่มจ้ะ พุ้นนะ ดอกงามขนาด บ่ได้ซ้ำ ดอกนี้ สวยงามมาก ปาดโธ่ เบิ่งดอกนี่ ดอกนี้งามจังงาม แต่ว่าจักเพิ่นสิเน่าเพิ่นสิแมงบ่ จั่งไปเบิ่งใหม่พุ้นน่ะ ดอกนี้ได้บ่ โอ้ย นิ่มหมดแล้วจ้ะ ดอกนี้ โอ้ โอ้ย โอ้ย หมวกก็บ่ได้ สองดอกนี่ พุ้นน่ะ ขาพุ้นน่ะ โอ้ เห็นอีกดอก นี่จักดอกแล้วนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ปาดติโถ พุ้นน่ะ ดอกนั่นเบิ่งดู สองดอกนี่จ้ะ เลิศอีหลี ดอกน้อยๆ อยู่ข้างหลังจอนี่ เบิ่งดูนี่ พุ้นน่ะ คักบ่วะจ้ะนี่ <laughs> สวยงามอีหลี งามขนาด แต่ว่าจับเบิ่งแล้ว เพิ่นน่ะกินฮอดหมวก โอ้ย เราก็ได้ อ่ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี้สิได้บ่ เออ ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ
ได้บ่
ได้ ดอกนี้แข็งอยู่
ถ่ายนะ
งาม อันนี้ก็เห็ดเผิ้งเกาลัด คนโปแลนด์เนี่ยนั่น นั่น รถคนโปแลนด์เนี่ยนั่น พากันขี่รถเข้าไป เขาไม่ให้เข้ารถเข้าไปก็พากันขับเข้าไป อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดนี่กำลังพอดิบพอดีแกงเลยเนาะ ใจเบื่อรำคาญขากล้องก็เลยเก็บอย่างนี้ซะเลย กักสันก็งกงกเงินเงิน เลิศจริงๆ ค่ะ ย่างข้ามป่าข้ามโคกกว่าจะมาพ้อกัน <laughs> เอ้า จอยบ่เห็นค่ะ ส่ำนี้ละดอก ส่ำนี้ละกำลังแกงแซ่บ แกงใส่กับเห็ดนาแลนั่น นี่นะ เห็ดนาแลสิเอาดอก แต่ว่าเห็ดนี่ให้ผู้จัดการไปซะ <laughs> เพราะเขาเจ้าดีใจมากไกลๆ เนาะ กะตาพี่แอนเพิ่นยังงามกว่าของน้อง เพิ่นตัดพร้อมเรียบร้อย กะตาน้องเพิ่นจักแม่นหยัง มีแต่ขี้ฝุ่นหกคือๆ อยู่
ได้คนละดอก
บ่ได้จ้ะ นิ่มข้างใน เบิ่งข้างนอกสวยงามอีหลี
โอ้ย ยังงามเลย
เสียดายค่ะ เห็ดนาแลนี่ลักเก็บหลายดอกเลยพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ดอกงามๆ เบิ่งกะตาเจ้าเบิ่งนี่ จะไปลักเก็บเห็ดนาแลมานี่เบิ่งแน่นี่ จอยงัดเอางัดเอานี่ พุ้นน่ะ แต่ดอกงามๆ จ้ะ ไปแกง